ท่านผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยจีนตรุษจีนเล่งเกียชูสืบสานตำนานมังกรที่จังหวัดสมุทรสาครครับ ที่บริเวณริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครตำบลมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยจีนตรุษจีนเล่งเกียชูสืบสานตำนานมังกร 2567 โดยมีนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครและท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการต่างๆเข้าร่วมเป็นจำนวนมากสำหรับงานดังกล่าวนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาครสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน จังหวัดสมุทรสาครภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมกันจัดขึ้นนะครับซึ่งมีกำหนดการจัดขึ้นตั้งแต่วันพุธ ที่ 7 ถึงวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ทุกวันตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไปที่ริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาครโดยในช่วงของวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์จะเป็นค่ำคืนที่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับคือมีพิธีไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความมั่งคั่งตั้งแต่เวลา 23:39 น.เป็นต้นไปจะมีพิธีการไหว้ขอพรแบบชาวจีนมีการตีกลองเอาฤกษ์เอาชัยมีการแสดงอุปรากรจีนการเชิดสิงโตเชิดมังกรและมีพลุไฟอย่างยิ่งใหญ่กลางแม่น้ำท่าจีนเลยนะครับ นอกจากนั้นภายในงานก็ยังมีสินค้าชุมชนสินค้าโอท็อปและสินค้าทางวัฒนธรรมกว่า 50 ร้านมีการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินต่างๆตลอดช่วงเวลาของการจัดงานอีกด้วยครับ